สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันคือเก่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันก็ บรรยากาศตอนเช้าเนาะ สาวมุกดาวันอยู่สปปลาวเด้อเนาะตอนนี้สาวมุกดาวันก็ ฮอดบ้านแล้วเนาะ มื้อนี้สาวมุกดาวันก็สิมารีวิว บรรยากาศเนาะ ตามรอบๆเฮือนเนาะเพราะว่าสาวมุกดาวันก็ บ่ได้มาโดนเติบได้เนาะกะมื้อนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิมีงัวเนาะต้องพากันเข้ามากินหญ้าเนาะ มื้อนี้สาวมุกดาวันก็ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศอยู่บ้านสาวมุกดาวันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเขตเฮือนของสาวมุกดาวันเนาะเฮือนพ่อเฮือนแม่เนาะ บ่แม่นเฮือนสาวมุกดาวันเด้อ มื้อนี้สาวมุกดาวันก็ได้มี นั่นเลยเนาะตื่น ตื่นกะคันสิว่าเช้าก็บ่เช้าเนาะ ตะเวนกะ ขึ้นสูงเติบแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะสิพามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเฮือนเนาะ คือเฮือนสาวมุกดาวันก็ ก็จะบ่มีคนอยู่เนาะ รู้สึกว่าโอ้ หัวแค่กับเพเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ หัวเพกะ ก็สิมีงัวเนาะ งัวเขาเจ้าเขามากินหญ้าเนาะ ปกตินี่มันสิเป็นหัวกะ จะเข้ามาบ่ได้เนาะแต่ว่าอันนี้หัวมันเพเบิดแล้วเนาะ สาวมุกดาวันกะสิเริ่ม ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้เนาะกะโอเคเนาะ เริ่มต้น <laughs> จากจุดหลังบ้านก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวมุกดาวันมา ฮอดกะ บ่ได้อันพักผ่อนเลยเนาะมากะ ฝ่ามาทำความสะอาด หลังบ้านเนาะพอเพิ่น จะเฮ็ดเวียกเนาะ กะอันนี้กะ จะเป็นหลังบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ รอบๆเนาะข้างเฮือนเลยเนาะ เฮือนที่สาวมุกดาวันอยู่นี่ก็ สิอยู่นอกหมู่บ้านเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สภาพก็คือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ อันส่วนอยู่หันนะจะเป็นหนทางเนาะทางใหญ่เลยเนาะแต่ก็จะเป็น รถเขาเจ้า แล่นเนาะกายแต่ละมื้อ ก็เที่ยวปุ้ยกะขี้ฝุ่นโอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาหลายฟ้าหลายปีก็มาก็ยังคือเก่าเนาะบ้านเฮายังเป็นทางแดงคือเก่าเนาะ นี่ก็ อันนี้เพิ่นเผาเนาะพ่อแม่พี่น้องมันหกแฮงกันเลยเพิ่นเผาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ธงไร่ธงนาเนาะ บรรยากาศตอนเช้ารอบๆเนาะ ก็ ย้ายมาพี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่ บรรยากาศอยู่บ้านเฮากะ เออเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ คักหลายเนาะ เฮาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาซี่มันก็ตื่นเช้ามากะ มันก็มันก็ดีกว่าอยู่ในบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามยามนานี่คักเด้พ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้ามานี่ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็จะมีข้าวเขียวเต็มเนาะ กันนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆเนาะ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสภาพหัวเฮือน <laughs> คือจังคนบ่ได้อยู่เนาะก็ อันนี้ก็เฮ็ดมาหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ ก็คือกะปัจจุบันนี้ก็เพพังเบิดอะเนาะ เละเทะตุ้มเปะเบิดเนาะ คันคือ ยามนี้มันก็โอ้ งัวควายเขามันก็ยัง <coughs> ว่าเฮาไล่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่คือยามหน้านี่โอ้ยเจ้าของเฮือนบ่อยู่แบบ เครื่องปลูกของผังก็เบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หัวก็สิประมาณนี้เลยเนาะ รอบๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้า ของ สาวมุกดาวันเนาะสาวมุกดาวันก็มารีวิว สภาพ <laughs> อยู่บ้านเนาะเขต เพื่อนสาวมุกดาวันเนาะ ถ้าเบิ่งนี่ก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหัวกันเนาะเพพังหมดแล้วอันนี้ โอ้ยเนาะคนบ่อยู่แน่เนาะ คนบ่อยู่ก็มันก็บ่มีไผเบิ่งเนาะก็มีแต่เฒ่าแม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ กับน้องก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ ก็เลยเพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นก็จะอยู่แต่นาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าเฮือนหลังนี้ไผก็ คือสิคุ้นๆกันดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่งจะเริ่มสร้างขึ้นเนาะ งามเนาะ ทรงโมเดิร์นบ่เนาะงามหลาย อันนี้ก็ <laughs> จะเป็นสหายเนาะเขามากินหญ้าแถวเฮือน โอ้ อันนี้ คือสิเป็นกลุ่มแรกเลยเนาะก็สิมีหลายๆกลุ่มมาเนาะ คันกายมาตามทางนี่ต้องระแวงเขามาอยู่นี่กันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหัวมันเพเนาะ กันคือจัง แต่ก่อนกับหัวมันบ่เพก็คือจะเข้ามาบ่ได้เลยเนาะ นี่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเนาะ <laughs> เพื่อนกะใกล้ทางเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพหัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เละเทะตุ้มเปะหมดเลยเนาะ มาก็รู้สึกว่ายังบ่ทัน เปลี่ยนแปลงหยังหลายอย่างเนาะก็ยังปกติคือเก่า <laughs> ก็ยังคือเก่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่หน้าบ้านเนาะ อันนี้หน้าบ้านเนาะ ห้องน้ำก็คือแบบอยู่หน้าบ้านเลยเนาะ <laughs> อยู่ อันนี้ก็อยู่หน้าทางเนาะฝั่งนั่นก็โอ้ เป็นทุ่งนาคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องยามฝนนี่ว้าบรรยากาศโคตรดีเลยเนาะเวลานอนก็เสียงกบเสียงเขียด แมงจีหนอจีนายเนาะห้องเสียวแซวเนาะนอนก็ม่วน อันนี้ก็จะเป็น กอไม้หน้าบ้านเนาะ ก็คือเพิ่นถางทำความสะอาดมันเนาะ ก็เพิ่นจูดว่านี่ก็บ่แม่น ไหม้เบิดแล้วไปจักอันนี้เนาะ พอดีเพิ่นมาเพิ่นทำความสะอาดเนาะ เพื่อนคนบ่อยู่หลายฟ้าหลายปีก็รู้สึกว่ามันก็ยัง แบบ นั่นมันก็บ่นั่นปานใดเนาะทุกคนเพราะมันบ่มีคนอยู่เนาะ นี่เลยเนาะหน้าเฮือน <laughs> เตียงนั่นที่หกบ่แม่นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องพากันทำความสะอาดแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของมาไว้ในในเตียงนั่นเนาะ สบายดี ว่าดูสบายดี เอาว่าได้ไหม <laughs> ว่าเพิ่นดูกันสบายดีดู
จะใหม่เลย
บ่บ่ซื้อ กลับสบายดีดูกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องดูสบายดีว่าสิ เออเอาว่าดังๆว่าดังๆสบายดี ว่าดูสบายดีว่าสิ เข้ากล้องได้ดิ
<laughs> นี่ว่าอย่างนี้สุด
เออเอาเอาว่าว่าเออ อันนี้เพิ่นก็ เป็นคนแบบ บ่อยากเต็มร้อยปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือ บ้านเพิ่นก็บ่ได้อยู่ใกล้กับสาวมุกดาวันเลยเนาะเพิ่นก็จะย่างมาเนาะ ทุกๆมื้อก็ย่างมาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นย่างมาหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นติดแม่ทางนี้เนาะ พอมาก็เพิ่นก็เฮ็ดไปนำมาลอกตอกแตกไปซี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไปแบบนี้ก็ เทื่อก็ แม่เพิ่นก็เอาเงินให้เทื่อละพันสองพันเนาะพอได้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ เพิ่นก็ติดเนาะมา ตอนเช้านี่อย่าเกือบว่าสู้มือเนาะก็ถามเพิ่นว่าเมื่อยบ่เพิ่นก็ว่า บ่บ่เพิ่นว่าบ่เมื่อยเนาะ เบิ่งเพิ่นก็บ่บ่อันนั้นปานใดเนาะ แซวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องรถไกลทาง <laughs> ป้ามาเบิ่งสภาพไหลน้ำเฮาเนาะ <laughs> บ่มีคนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องป้าโธ่ ป้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สภาพไหลเฮือนเนาะ หลังคามันไปเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังเหลือแต่ หูบห่างเนาะ เพราะว่ามัน บ่มีคนอยู่แล้วก็ส่วนหลายก็ เฒ่าแม่เพิ่นมาก็ จะบ่ได้คอยเบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นะ ก็สภาพก็แบบนี้เลย <laughs> เพเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีคนอยู่เนาะงัวควายเข้ามาก็เครื่องปลูกของพังก็โอ้ยเบิดเลยเนาะ งัวควายกิน โดยตอนนี้ก็ <laughs> อยู่บ้านเนาะบรรยากาศก็โอ้ดีหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจหลายเนาะที่ได้กลับมาบ้านเนาะ ก็ไปอยู่ไทยก็ หลายปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สมุกตะวันไปก็สิได้อยู่ประมาณสามปีสามเดือนเนาะ <laughs> สามปีสามเดือนยี่สิบสี่มื้อเนาะ <laughs> ไหลครบเลยเนาะ ก็ ตอนนั้นสมุกตะวันก็ได้เดินทางมาลาวเลยเนาะแต่ว่า วางแปดเดือนขึ้นหลังเนาะ แต่ว่าช่วงนั้นสมุกตะวันมามันก็ถึกช่วงยามไร่ยามนาเนาะ สภาพมันก็ บ่ได้แห้งแล้งแบบนี้เนาะเพราะมันก็สิอุดมสมบูรณ์แบบเบิดเลยเนาะ ต้นไม้ต้นหยังก็ธรรมชาติเนาะแต่ว่าช่วงนี้เรา มายามแล้งก็ <laughs> ฝนบ่ตก ก็มันก็ <laughs> เบิ่งสภาพมันก็จั่งว่าแบบเออ บ่นั่นปานใดเนาะ แต่ว่ามันก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเราอยู่บ้านเรานี่ ม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องคักคันได้มาเห็นฮอดเรือนฮอดซานฮอดบ้านฮอดช่องนั่นก็โอ้ยดีใจหลายเนาะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นน้องงัวเรา <laughs> พากันกินหญ้าแซวๆอยู่เลยเนาะ แล้วก็สิย่างมาเบิ่งหลังบ้านเนาะ มาเบิ่งสภาพเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หัวโอ้ยเนาะ เพพังหมดแล้วเนาะ เพเบิดแล้วเนาะ งัวควายก็เข้าเต็มหมดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมนี่ก็จะเป็นทางคนเที่ยวเนาะ หน้าทางเลยเนาะ ก็จะเป็นทางใหญ่เลยหน้าทางเลยเนาะ ก็สิประมาณนี้เลยเด้อทุกคนบรรยากาศรอบๆเฮือนเนาะ <laughs> มีแต่ทงไร่ทงนาเนาะก็ว่าเฮือนก็อยู่นอกหมู่เนาะ แต่ก่อนก็ แต่คราวอยู่บ้านก็ วางสามปีขึ้นหลังก็รู้สึกว่า ตอนสมุกดาวันก็ อยู่ก็ยังเฮือนซานบ้านซองก็ยังบ่ทันหลายส่ำอันส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง คือจังเฮือน อันหลังแรกเนาะแล้วก็หลังที่สองหลังที่สามนั่นก็คือสิตอนสมุกดาวันอยู่ก็ เพิ่นก็ ยังบ่ทันได้สร้างขึ้นเทื่อเนาะคือจังสมุกดาวันมา ปีนี้ก็โอ้สร้างขึ้นก็สองสามหลังติดกันเลยเนาะ เพิ่นก็สร้างสร้างเฮือนสร้างซาน ก็ถือว่าหลายหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้างเฮือนสาวมุกดาวันก็อยู่อยู่หน้าบ้านทางพุ่นก็มีสองหลังเนาะ หลายหลังเนาะมาก็รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตาหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะอยู่บ้านอยู่ซองเฮาเนาะ มาทวนบรรยากาศอีกรอบเนาะเออเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้เลยเนาะบรรยากาศ รอบๆเฮือน <laughs> คือจั่งเฮือนหลังนี้ก็เพิ่นก็เพิ่งจะสร้างขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งจะสร้างขึ้น ก็งามหลายเนาะ <laughs> อยู่หน้าบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องหน้าบ้านก็สิประมาณนี้เลยเนาะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวมุกตะวันก็อยู่ในเฮือนเนาะเพราะว่าสาวมุกตะวันก็ เข้าในเฮือนแล้วเนาะเพราะว่าอยู่นอกก็โอ้เสียงรถเสียงนั่นสารวนหลายเนาะก็เลยมานั่งอัดคลิปอยู่ในเฮือนเนาะ ก็สภาพบรรยากาศก็ รอบๆเฮือนก็สิประมาณนี้เด้อเด้อทุกคนเนาะ ก็ คนบ่ได้อยู่เนาะเฮือนก็คนบ่ได้อยู่ก็หญิงแม่เพิ่นก็จะอยู่แต่นาเนาะก็โดนๆเพิ่นก็เข้ามาเฮือนเทื่อนึงเนาะสภาพก็คือจั่งทุกคนเห็นเนาะก็ทรุดโทรมหลายอย่างเนาะ <laughs> หัวแค่หยังก็เพพังเบิดแล้วเครื่องปลูกของพังก็บ่เหลือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นพวกต้นไม้ต้นตอกเนาะเพราะว่ามาก็คืออย่างพี่น้องเห็นเนาะงัวเนาะ <laughs> งัวคนหลายเลยเนาะเออหลายกลุ่มเลยเนาะเพราะว่าหัวบ่มีก็โอ้เครื่องปลูกของพังก็บ่ยังเนาะ หัวก็เพหลายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะสาวมุกดาวันก็ มาฮอดบ้านฮอดซองเนาะตอนนี้ก็อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าโอ้ดีใจหลายเนาะดีใจหลายเนาะแบบว่า เราได้มา กลับมาบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เนาะญาติพี่น้องเนาะโอ้ดีใจหลายเนาะในรอบสามปีเนาะ <laughs> ไปบ้านเพิ่นเนาะก็เออกลับมาบ้านก็ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจหลายเนาะก็สาวมุกดาวันก็มาพักผ่อนหย่อนกายเนาะก็พังเบิ่งคันอยู่ดีมีแฮงปีหน้าฟ้าใหม่เนาะคันคือว่าบ่นั่นก็ <laughs> ก็กลับไปประเทศไทยอีกเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องกลับไปประเทศไทยอีกเนาะกลับไปทำงานเก็บเงินแล้วก็ <laughs> มาอยู่บ้านเนาะก็ตอนนี้ก็อืมคือจังตอนนี้สาวมุกดาวันมากะมานำเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เออมีเวียกก็มานำเวียกแน่เนาะก็เลยพากันกลับมาบ้านเนาะสาวมุกดาวันก็เนาะเพราะว่าสาวมุกดาวันก็จะมาเฮ็ดเวียกเนาะมาผูกแขนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยพากันมาเนาะก็ <laughs> ก็ฟังเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฟังเบิ่งปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นน่ะเนาะคันว่ามีโอกาสก็สิได้กลับไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คือตอนนี้ก็มาต่างว่าเออมาเฮ็ดเวียกแหน่พักผ่อนหย่อนกายอยู่บ้านเฮาเนาะก็สาวมุกดาวันก็ขอมุกขอบใจเด้อสำหรับคนใดที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวมุกดาวันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสาวมุกดาวันมาอยู่บ้านก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะอัปเดตข่าวตลอดเนาะก็จะเฮ็ดคลิปลงตลอดเนาะก็สาวมุกดาวันก็สิพยายามถ่ายนั่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อติชมนั่นนี่ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะแบบว่าเออบางครั้งบางคราวก็สาวมุกดาวันก็เว้าแบบ <laughs> เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่เนาะแบบผู้บางคนก็ก็บ่ฮู้เนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้ออยากให้สาวมุกดาวันเฮ็ดหยังนั่นนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อหรือว่าแบบสาวมุกดาวันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ <laughs> คำเว้าคำจาก็เออก็ยังบ่นั่นปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะก็เบิ่งก็บางครั้งบางคราวผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์มาหาสาวมุกดาวันได้เด้อเพราะว่าสาวมุกดาวันก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเนาะอ่ะท้ายนี้ก็สาวมุกดาวันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็โอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ๊ายบายเนาะ